แรงงานนอกระบบร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด
จังหวัดศรีสะเกษมุ่งมั่นป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ เพื่อสร้างสังคมแรงงานที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดี สำนักงานแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการขนาดเล็กที่มีลูกจ้างต่ำกว่า สิบ คน ผ่านการรณรงค์ให้ความรู้และชักชวนผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมโดยครอบคลุม ห้า ประเภทกิจการ ได้แก่ เกษตร ประมง ขนส่ง ก่อสร้าง และสถานบันเทิง โดยมีสถานประกอบการเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง จากเป้าหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้า และมีลูกจ้างเข้าร่วม สี่ร้อยแปดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง สำหรับกลุ่มแรงงานนอกระบบมีการให้ความรู้และคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดแก่แรงงานอิสระหลากหลายกลุ่มครอบคลุมจำนวน เก้าร้อยสิบหก คนจากเป้าหมาย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด คน สำนักงานแรงงานจังหวัดศรีสะเกษยังสนับสนุนให้มีการจัดตั้งและพัฒนาชมรม To Be Number One ในสถานประกอบการ ปัจจุบันมีจำนวน สามสิบห้า แห่ง และมีชมรมที่ได้รับรางวัลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือผ่านเข้ารอบระดับประเทศ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค้นหาผู้เสพยาเสพติดในสถานประกอบการขนาดใหญ่พบผู้มีสารเสพติด สิบสอง คน ซึ่งทั้งหมดสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษา สำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันให้แรงงานห่างไกลยาเสพติดโดยมีผู้เข้าร่วม สี่ร้อยแปดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง พร้อมสนับสนุนการจัดหางานให้กับผู้ผ่านการบำบัด สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษได้จัดฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่แรงงานในสถานประกอบการ สี่ แห่งเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะสำหรับแรงงาน ความร่วมมือและความทุ่มเทของทุกหน่วยงานคือพลังสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ